เมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงคำว่า ความตายเรามีอยู่สาม ลักษณะ ในทาง ศาสนาเรา หนึ่งก็คือตายแบบ ชั่วขณะ ทุกขณะ เห็นไหมหายใจเข้า หายใจออกเขาเรียกตายแบบเกิดดับ ตายแบบชั่วขณะเกิดดับ เกิดดับแต่สันสติการสืบต่อทำให้เรา ไม่รู้เหมือนอาตมาเคยยกตัวอย่าง น้ำในทะเลในแม่น้ำในมหาสมุทร หรือที่น้ำกำลังท่วมโลกกันอยู่แต่ละประเทศ เรามองเป็นแผ่นน้ำผืนน้ำสายน้ำ อาตมามองเป็นแค่หยดน้ำโยมลองเอามือไปวิทดูนะ หรือเอามือจุ่มลงไปแล้วก็ดูนิ้วมือเดี๋ยวน้ำจะหยดลงตึ้ง ตึ้ง มันแค่หยดน้ำเอง เหมือนแผ่นดิน เรามองเป็นแผ่นดินจริงๆก็คือเมล็ดทราย ถ้าไปแยกดูนะเราจะเห็น โมเลกุลเล็กๆที่เชื่อมต่อแนบสนิทกัน อัดแน่นกัน มีความหนาแน่น ถ้าไม่งั้น รถแมคโครขุดไม่ได้หรอก ไม่เช่นนั้นเรือวิ่งไม่ได้นะ เรือวิ่งไม่ได้นะ แหวกน้ำไปเนี่ยได้ก็เพราะมันเป็นเพียงแค่ หยดน้ำที่มารวมกัน นี่คือลักษณะที่ว่าเห็นความเกิดดับ ตายลักษณะที่สอง ตายโดยการเปลี่ยนภพ อย่างคนนี้ถึงเวลา หมดอายุไข ด้วยอายุด้วยวัยด้วย อุบัติเหตุด้วยโรค อายุเท่าไหร่ก็ว่าไปตั้งแต่ อยู่ในครรภ์จนถึงเป็นร้อยร้อยกว่าปี6 70 50 ปีอันนี้ตาย แต่ตายแบบเปลี่ยนภพชาติจากมนุษย์ เนี่ยที่อาตมาพูดถึงอนาคตไปไหน ไปนรกก็มี ไปเทวโลกก็มีพรหมโลกก็มี กลับมาสู่โลกมนุษย์ก็มีด้วย กรรมที่ตนสร้างไว้ อันเป็นวิบากผลแห่งกรรมที่ให้เปลี่ยนภพตายภพหนึ่ง ไปปฏิสนธิจุติเคลื่อนไปอีกภพหนึ่ง อันเรียกว่าตายย้ายภพอย่างเราเนี่ยเป็นมนุษย์ จริงๆจิตเราเนี่ยไม่มีหญิงชายนะ ก็ดูมารดาของพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนาบ้านพอตายเสร็จไปเป็นเทพพระบุตร ถ้าจิตนั้นเป็นหญิงต้องเป็นหญิงนะ ถ้าจิตนั้นเป็นชายก็ต้องเป็นชายตลอด และทำไมจึงเปลี่ยนได้บอกจิตเป็นผู้กำหนดไง เหมือนเรากำหนดโกรธก็เกิดความโกรธเรากำหนดเมตตาก็เกิดเมตตา นึกตามดูนะเห็นชัดนะ เรากำหนดเราเป็นผู้หญิง แม้ตัวเป็นชายใจก็ยังเป็นหญิงได้อีกเขาเรียกตกแต่งยังไม่ทันเสร็จมันเกิดก่อน ยังไม่ได้ใส่ไอ้จ้อนมานี่ก็มาหาใส่ทีหลังเอาแล้วกันไสยกรรมทางโลก บางคนก็ต้องการสวดทรงองค์เอของสตรีก็มาเสริมอกกันอีกเอ้าแล้วแต่แล้วแต่ จิตมันไม่มีหญิงชายนะ แต่จิตเป็นผู้กำหนด และไปสู่กรรมวิบากนั้น ใช่ ถ้าบอกเป็นหญิง พุทธมารดาก็ต้องเป็น นางเทพอักษรไป แต่นี่ไปเป็นเทพบุตร หรือเป็นมนุษย์แล้ว แล้วไปเป็นสัตว์ได้ยังไง ไปเป็นสุนัขก็มีเลยในครั้งพุทธกาล ลูก ทีแรกก็ เคืองพระพุทธเจ้าสุดท้ายก็ยอมรับ ไปขุดสมบัติให้ บอกสมบัติพ่อซ่อนไว้ที่ไหนพาไปหน่อย ก็พาไป เห็นไหม ทั้งที่มีชีวิตอยู่นี้เป็นถึงระดับโอ้โห ปุโรหิต ผู้มีปัญญาปราดเปรื่อง ถวายงานแด่พระราชา แต่ยามสิ้นไป เป็นสุนัขก็มี จิต อย่าไปเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น จิตเป็นสภาวะ ที่ถูกกำหนด ที่ถูกปรุงแต่ง ถึงบอก กรรมมันก็พาไป ให้เป็นรูปเป็นร่างนั้นขึ้นมาเป็นยักษ์ก็ได้ เป็นคนงดงามสวยก็ได้ ไปเป็นชายก็ได้ จากผู้ชายไปเป็นผู้หญิงก็ได้ เอาโยมดูทางโลกอย่างเช่นไมเคิลแจ็คสัน เราก็ได้ยินนักร้องชื่อดังก้องโลก เขาไม่ยินดีในผิวเขาต้องไปผ่าแล้วผ่าอีกผ่าไปจิตเขากำหนดนะถ้าจิตเขาไม่กำหนดเขาจะไม่ทำ เขาจะไม่ทำ บางคนก็ไปผ่าเสริมร่างกาย สวยไม่พอต้องเสริมจิตกำหนด บางคนจะเป็นชายก็เป็นหญิงจิตกำหนดบางคนเป็นหญิงอยู่ ในร่างกายแต่ใจนั้นเป็นชายก็มี ภาษาที่เรียกอะไรมีทอมล่ะ ก็หลายชื่อเหมือนกันเนาะ ก็มีไป แต่ว่าจิตเนี่ย เปลี่ยนภพ นี่ก็ตายนะ ตายจากภพหนึ่ง ย้ายไปสู่ภพหนึ่งแต่ยังไม่ถาวร นี่ระดับสองระดับที่สาม สิ้นสุด แห่งการเวียนว่ายตายเกิดคือจิตนั้นตายจริงๆคือนิพพาน ดับศูนย์ สุญโย เหมือนพระองค์ตรัสว่า โมคคราชพระโมคคราช เธอจงมองโลกนี้ด้วยความว่างเปล่า จิตเธอจะอยู่เหนือสิ่ง ทั้งหลายทั้งปวงในสมมุติของโลกใบนี้ เธอจะพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายได้หมดเลย แต่พอเรามองว่าเป็นตัวเราเนี่ยเราก็ต้องทุกข์กับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับเรา และด้วยความเป็นเรา เวลาโยมโกรธนี่ เป็นเราไหม เป็นเวลาโยมเกลียดใครเนี่ยโยมกำลังเพิ่มความเป็นตัวโยม หรือความโลภเกิดเราก็พยายามเพิ่ม ความหลงให้เป็นตัวเราอีกจึงเป็นเปรตก็มี เป็นสัตว์ดุร้ายก็มี ถึงมีการจำแนกไงว่า มนุษย์ส เนรยิโก เป็นมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์แบบ สัตว์นรก เราดูรูปร่างยังเหมือนอยู่นะ แต่จิตมันกำหนดไปแล้ว เป็นสัตว์นรก หรือเป็นมนุษย์อยู่ในร่างกายเนี่ย แต่เป็นมนุษย์สเปโตไปแล้ว มีจิตเป็นเปรตไปแล้ว มีความโลภ เป็นถึงขนาดไร้ศีลไร้ธรรม สร้างอะไรบาปๆกำกับจิตกำหนดแล้ว จึงมีเรื่องราวมากมายในโลกใบนี้ หรือเป็นมนุษย์สติรฉาโน ร่างเราเป็นมนุษย์แต่ใจเรา ดุร้ายเหี้ยมโหด ทำลายชีวิตเป็นว่าเล่นบางคนฆ่า ฆ่าฆ่าไม่รู้กี่ชีวิตนะ กว่าจะกรรมนั้นตามทันโอ้โหเขาสร้างกรรมไปเยอะมาก อยู่ด้วยการเบียดเบียนกัน หรือเป็นมนุษย์สภูโต เป็นมนุษย์ผู้มีศีลห้า ผู้มีความเป็นปกติการอยู่ด้วยคำว่าไม่เบียดเบียน ตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่มีคำว่าฆ่าตัวตายและไม่มีคำว่าเจตนาฆ่าชีวิตอื่น อันนี้มนุษย์สภูโต และมนุษย์สเทโวอีกล่ะ จิตมันกำหนด เป็นผู้มีหิริ ความละอายมีความสะดุ้งกลัวต่อบาป มีศีลอันเป็นปกติ และเขาได้สร้างทานศีลภาวนา มนุษย์สองจำพวกเนี่ย ทั้งศีลห้าสภูโตและสเทโว จิตเป็นผู้กำหนด สูงสุดก็คือ นิพพาน จิตที่ไม่หวั่นไหวแล้ว ไม่แล้ว จิตตังยสะนกัมปติ จิตที่ไม่หวั่นไหวอีกแล้ว อนิคัสสะ จิตที่ไม่มีความสะเทือนคับแค้นอะไรอีกแล้ว นั่นคือเรายังกำหนดเป็นอยู่นะ พอเราสะเทือนใจโยมกำหนดเป็นตัวเรา สมาบอกความทุกข์ ฆ่าอาตมาไม่ได้ เพราะอาตมากำหนดรู้ ทุกข์ กำหนดรู้ เหตุของทุกข์พึงละเสีย ไม่ อาตมาจะไม่ปรุงแต่งความทุกข์ เห็นทุกข์ตามสภาพ ความเป็นจริง จึงใช้คำว่าปัญหามีไว้ให้แก้ อุปสรรคมีไว้ฝ่าฟัน ปัญญามีไว้ให้ใช้ ชีวิตมีเพื่อทำให้รู้แจ้ง แห่งมรรคผลนิพพานและรู้แจ้งทุกข์ถึงความดับทุกข์ นี่คือสาระที่อาตมาอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่รูปรสกลิ่นเสียง ไม่ใช่ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจ ไม่ ถ้าได้มาได้มาจากกรรมดี ไม่แสวงหา ผิดจากคำว่ามรรคองค์แปดอาชีพชอบการงานชอบ ไม่ อาตมาเป็นพระผู้เห็นภัย เริ่มเข้าใจ ในที่สุดความตายที่แท้จริง คือดับศูนย์ ตายสองชิ้นแรกคือตายแบบเกิดดับกับตายแบบย้ายภูมิภพ แต่ตายสุดท้าย นี่ไงปัญญา นำไปสู่ ความดับจากเครื่องผูกในภพ ปัญญาโลกัสมิงชาคโรเนี่ยปัญญาเป็นเครื่องตื่นอยู่ในโลกตอนนี้ตื่นจริงๆ จิตมันแยกแล้วรู้ ในอกุศลในกุศล เลยไม่เอาละ ในเมื่อเราล้างตัวจนเกลี้ยงแล้วเราจะไปเกือกกลัวกับสิ่งโสโครกสกปรกเนี่ย ไม่อะเหมือนคนยืนบนที่สูงมองเห็น แล้วเราจะลงไป เราขึ้นมาจาก คูดมูดแล้วแหละ แล้วโยมจะกระโดดลงไปไหม พระคุณเจ้าจะกระโดดลงไปไหม ถ้าลงไปแสดงว่าท่านยังไม่ตื่น ท่านยังสะอาดไม่จริง เนี่ยเวลาโยมใส่เสื้อผ้าไง เราก็ต้องการเสื้อผ้าที่สะอาด สะอาดอย่างเดียวยังไม่พอนะ เราต้องการเนื้อผ้าก็เนื้อที่ดีอีก สถานที่เราก็ต้องการที่ที่ เป็นโรมณียสถาน ที่น่ารื่นรม เราล้วนแต่เลือกสิ่งดีหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นความคิดโยมต้องเลือกความคิดดีๆพระคุณเจ้าด้วยนะไม่งั้น บวชไปก็เสียเวลาชีวิต ถ้าไม่เปลี่ยนความคิดยังเอาตัวกูเป็นของกูอยู่ กิเลสทั้งนั้นสุดท้ายนรกของท่าน จะไม่ไปไหน วนกลับมาที่เดิมก็บอกว่าเมื่อ บาปเกิดจากอารมณ์ใดจงห้ามใจจากอารมณ์นั้น ยะโตยะโตจะปาปะกังตะโตตะโตมโนนิวารเย มันชัดแล้ว เพราะเหตุนี้ไง ปัญญาเราต้องมารักษาจิตกันได้แล้ววันนี้ เอานะสมควรเวลา